สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ ดวงของคุณวันนี้ค่ะจะเป็นยังไงกันบ้าง มีไพ่เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม ตั้งสมาธิและเลือกมาหนึ่งกองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรื่องการงานค่ะ Nine of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานราบรื่นค่ะ จะมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีนะคะ วันนี้ถือว่ามีความชิลในเรื่องของการงานค่ะ ใครที่ทำงานได้สารสายครีเอทีฟนะคะ หรือว่าชมนกชมไม้นะคะ ได้ไอเดียความคิดดีมากๆเลยค่ะ หรือถ้าไปสร้างบรรยากาศในที่ทำงานนะคะ ด้วยต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้เรามีความคิดไอเดียสร้างสรรค์ที่ดีค่ะ ในเรื่องของการเงินค่ะ Devil ขึ้นมานะคะ Devil อาจจะบ่งบอกถึงภาระหนี้สินหรือในอีกมุมนึงค่ะ เราอาจจะใช้เงินไปเพื่อตอบสนองเรื่องของกิเลสตัณหาต่างๆนะคะ บางคนอาจจะไปปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ บางคนอาจจะไปใช้เงินลักษณะค่อนข้างฟุ่มเฟือย ก็ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายไว้นิดนึงนะคะ ในส่วนของความรักค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ตัวของ Ten of Cups ขึ้นมาบ่งบอกความรักที่อบอุ่นจริงใจนะคะ คนรักนะคะจะเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเบาะเป็น comfort zone สำหรับคุณค่ะ เรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ก็จะมีโอกาสในการแต่งงานนะคะ มีโอกาสในการ มีความสุขในครอบครัวค่อนข้างมากนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีโอกาสที่จะรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวได้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรื่องการงาน Three of Pentacles ขึ้นมาค่ะ วันนี้ถ้ามีการประชุมอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าจะปังนะ แล้วในมุมอีกมุมนึงค่ะ การค้าการขายการ present งานต่างๆ วันนี้จะได้ผลสำเร็จดีค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ Two of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าคุณจะเจอ partner หุ้นส่วนที่ดีนะคะ อาจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน อันนี้เป็นได้ทั้งหุ้นส่วนและคู่ค้าคู่สัญญาหรือลูกค้าที่น่ารักเข้ามาได้นะคะ ส่วนความรักค่ะ Nine of Wands ขึ้นมานะคะ อยู่ในภาวะที่ระแวงสงสัย ในมุมของคนที่มีคู่เนี่ยอาจจะระแวงในตัวคู่แล้วก็ระวังว่าอาจจะมีภาวะที่ทะเลาะเบาะแวงกันได้จากความระแวงของเรานะคะ ตัวของเอ่อคนมีคนโสดนะคะ ตันมองว่าวันนี้คุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกถึงความที่ ไม่รู้ว่าจะมีแฟนดีหรือเปล่านะคะ Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงภาวะตีกันในหัวค่ะว่าจะรับใครดีไม่รับใครดีนะคะ ถือว่ายังไม่พร้อมนะคะ อยากมีไหมอยากมีนะคะ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยยังตีกับตัวเองอยู่เลย กลับมาตั้งสติและเลือกก่อนค่ะว่าต้องการคนแบบไหนในชีวิตนะคะ จะดีกว่าค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ เรื่องการงานนะคะ The Empress ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกถึงความที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ การงานประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือนะคะ มีภาวะในการเป็นผู้นำเหมือนคุณแม่ที่คอยนำทางนะคะ แล้วก็ตัวของ The Star ขึ้นมาค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มีทัศนคติที่ดีในเรื่องของการเงิน การเงินมีความ เรียบร้อยดีนะ ถือว่าราบรื่นดีค่ะ ในส่วนของความรักค่ะ คนโสดนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามอาจจะมีภาวะที่รู้สึกถึงความไม่พร้อม และยังไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นไปหาใครใหม่นะคะ ตัวของ Seven of Wands เนี่ยบ่งบอกว่าชีวิตวันนี้กำลังวุ่นยุ่งเหยิงวุ่นวายเนาะ ไปโฟกัสที่งานที่เงินก่อนก็ได้ค่ะ เรื่องความรัก Seven of Wands เนี่ยอาจจะมีคู่แข่งเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือในอีกมุมนึงนะคะ เราเองค่ะอาจจะแยกไม่ได้ค่ะว่าเราจะมีคนรักดีไม่มีคนรักดีนะคะ Nine of Swords ขึ้นมาบ่งบอกถึงภาวะฝันร้าย เราอาจจะจมอยู่กับอดีตของตัวเองค่ะ ฉะนั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ ตั้งสติก่อน ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปโฟกัสงานเงินก่อนเนาะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ Seven of Wands บ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีภาวะที่ เรียกได้ว่าเหมือนกับงานเข้ามาเยอะนะคะ หรือว่าในอีกมุมหนึ่งค่ะ มีคนพยายามจะแย่งตำแหน่งคุณนะคะ สร้างความเครียดวิตกกังวลให้กับคุณพอสมควรเลยค่ะสำหรับคนมีคู่เนาะ แต่ตามมองว่าค่ะสุดท้ายค่ะ ถ้าเรานะคะรักกันมากพอค่ะ ขอให้คุณจับมือกันไปมีอะไรเนี่ยลุกขึ้นไปแก้ไขนะคะ ก็ลองพูดหันหน้าพูดจากัน สุดท้ายคุณก็จะสามารถผ่านพ้นมันไปได้อยู่ดีนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ กดหัวใจ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ